ใช้ดีมากครับ แล้วก็เข้าศูนย์ตลอดครับที่เบนซ์พระรามสาม
เดิมจิ้มอยู่แล้วเดิมโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับห้องเครื่องก็มีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถือว่าสะอาดตรวจสอบเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ดูแล้วนะครับมีคนจะขายรถรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเขารออยู่ที่บ้านถึงเวลานัดแล้วไป ถึงหมู่บ้านลูกค้าแล้วโอ้โหหมู่บ้านใหญ่มาก ถึงบ้านลูกค้าแล้วไปดูรถกัน จิ้มสีก่อนเดิม จิ้มอยู่แล้วเดิม เดิม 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 มีฝากระโปรงหน้าหนึ่งชิ้นที่ทำมาเดี๋ยวไปดูว่าทำยังไงอันนี้มีทำสีเดี๋ยวดูข้างในว่าเดิมไหม ห้องเครื่องก็มีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถือว่าสะอาดล้างฝุ่นแค่นั้นเองแต่เก็บซ้ายขวาเดิมเพราะว่ารถตัวถังสียังเดิมอยู่ส่วนในด้านหน้าเนี่ยน็อตก็ยังไม่คลายรอยมาร์กยังอยู่ครบ เข้ามาบอกไม่มีแน่นอนมีลักยิ้มตรงนี้หนึ่งจุดแต่ตัวนี้เคาะได้เราจะไม่ทำสีปล่อยเดิมตัวถังทั้งหมดมีตำหนิแค่ตรงนี้จุดเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกัน มีไฟแบตเตอรี่โชว์นะครับตัวนี้เดี๋ยวมันเปลี่ยนได้ภายในเบาะก็จะมีถลอกนิดหน่อยครับตัวนี้เก็บงานได้ปล่อยเดิมภายในไม่มีอะไรหลังคาสวยเบาะหลังสวย คอนโซลไม่เสียหายพวงมาลัยสวย โดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับภายในสะอาดนะครับเบาะหลังไม่มีคนนั่งเลยส่วนท้ายรถเนี่ยสติ๊กเกอร์ก็ยังไม่ถูกแกะ นี่มาดูข้างในกันนี่ยังไม่ได้แกะเลย นี่อุปกรณ์อยู่ครบ มีอะไรบางชิ้นที่ลูกค้าเปลี่ยนไปแล้วนะแปลว่าดูแล service ถึงนะครับ หลังคาสวยไม่มีสิ่งของหล่นใส่นะครับ กระจกสมบูรณ์สวยอยู่ บี ดี สองห้าสาม ไม่เห็นแล้ว ตรวจสอบเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ดูแล้วนะครับตรงกัน จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาขอถามเจ้าของรถดูหน่อยว่าคันนี้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับคันนี้ใช้ดีไหมครับ
ใช้ดีมากครับ แล้วก็เข้าศูนย์ตลอดครับที่เบนซ์พระรามสาม
โอ้คันนี้เข้าศูนย์ตั้งแต่ศูนย์กิโลมาตลอดเลยนะครับมีใบเสร็จด้วยคันนี้นี้เอาไปใช้ก็ไม่มีปัญหารถคันนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ครับ ไม่เคยมีเลยครับตั้งแต่ซื้อมาครับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
ไม่มีเลย อ๋อ แล้วเพราะอะไรถึงจะขายรถคันนี้ครับ
พอดีจะไปซื้อรถคันใหม่ครับ
โอเคพอดีลูกค้าจะซื้อรถคันใหม่นะครับก็เลยปล่อยคันนี้ออกฝากบอกอะไรถึงคนที่รับรถคันนี้ไปใช้ต่อไหมครับ
เออสบายใจได้เลยครับเพราะว่าคันนี้ผมใช้มาใช้เองแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยเลยครับ
ที่สำคัญเข้าศูนย์บริการโชว์รูมเบนซ์เลยนะครับคันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำรถกลับไปที่โชว์รูมกันเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะตั้งขายในราคาเท่าไหร่คันนี้ราคาดีแน่ๆ